ไม่จบ
โอ้โห
เออ
นี่หลบไอ้สัส
เออ จบ
ไม่จบ
คนเหล็กรู้จัก
เออเอออะไรเออ
ไม่ได้แดกเหรอจริง
เออโคตรโหดอ่ะ ไม่จบไงคือกูไม่จบไงมีอะไรวะล่ะ
เออไม่จบไงเออเนทไม่เอาดิเออ
แค่นี้ท่าถึงหนึ่งเลยเหรอเดี๋ยว
แม่งอย่างฮา เออไอ้ตังมันอยู่ไหนวะ
อยู่ไหนใครวะ
เออ
ไม่จบใช่ไหม
ก็กูไม่จบไง
เออ เนทเออเนทอย่าเพิ่ง
ไอ้คนนั้นนี่ยังไงวะมันหลอย
พึ่งดิวะ
เอาลูกสุนหมด ลูกสุนหมด
กำลังเลย
ลูกกระสุนหมดลูกดอกกระสุนปืนนะ
เออ กำลังจะได้เลยเว้ย
บอกแล้วไม่ได้แดก
เออกำลังจะได้เลยอ่ะ
คนนี้
ไอ้เนทเดี๋ยวพึ่งดิเนท
ไอ้
อะไรของมันวะ
โอ้โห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 
เฮ้ยคิว เฮ้ยแล้วสรุปพรุ่งนี้จะบุกกันเมื่อไหร่เนี่ยกี่โมง
บุกเลย
ไม่แน่ใจครับ
บุกเลยเออ โอ้ ง่วงง่วง
ถูกไหม
ทำภารกิจอาจจะบุกกี่โมง
เออการไม่เอาดิ
การไม่เอา
เออ
การไหนวะ
เออไอ้เคนน่ะไอ้เคนน่ะ
เออไอ้เคนบอกให้ออก บอกให้ออกมาเนี่ยฟังเข้าใจไหมเนี่ย
ทำไมมันลงกู
มึงยังเกรียนชาวบ้านก็อยู่อีกเหรอ
ทำไมมันลงกู
เฮ้ยแต่ยิงคนในทีมมันมานะมันรู้กันไงเออ
ปัญหา
เออไอ้พาสซีฟแบบจะเอาใช่ไหม
เนี่ยไอ้พาสีเนี่ยจะเอาใช่ไหม
เออ
มา เอฟซีมา
เออมา ไอ้
อะไรน้อยหนาใจเย็น บอกเลยไม่ได้แดก นะโอ้โอ้
บอกเลยว่ามันต้องลุม
เออ
ไอ้แยะ
ซองยิงเออเงี้ย
มึงแยะ มึงแยะ
ยิงยูเซตไอยิงก็จบแล้วพี่
หัวแดงเลยตอนเนี้ย จริงๆ
หัวร้อน
หัวร้อนแล้วเนี่ยกูเนี่ย
<laughs> หัวร้อนก็ไปอาบน้ำ
เออ
เป็นคำตอบที่ดี
เออเงี้ยไปพาสซีฟ
เนี่ยสิ
เออเดี๋ยว
ปวดหัวเลย
ไม่ลุมดิแต่ละคนน่ะไอ้เหี้ยมายุบลุมกูไอ้บาด หัวทิ่มเลยจริง
ผมออกอะ
ธงเห็นธงขาว
เออวันนี้แม่งสนุกดีว่ะ <laughs> ได้ทำอะไรเกรียนๆด้วย
จะไป
อ๋อ
ไม่จบใช่ไหม
กูกดไปเหรอ ไม่เอา sniper ดิ sniper กูซูมไม่ได้ ขี้โกงอ่ะโอ้โห น่ะ
เออ
น่ะ
ขี้เปียกอะ
โอ้
ขี้สลุยเลยเด้อ
เขาบอกว่าเดี๋ยวเข้าใจไหม
ไม่เล่นละไปออกนอนนอนนอน
โอ้โห